ทำไม ใครทำ สร้างทำมาตั้งนานนี่ก็เหมือนกัน ทำมาตั้งนาน แล้วใครทำแบบนี้ ฮะ มีอีกอันที่ลบไป ตลอดไฟลุก <sighs> อันตรายไฟลุก มาช็อตละ เมื่อถูกนำออก โอ้ ความพินาศกำลังบังเกิด ความพินาศกำลังบังเกิด จำกัน ฮะ ความพินาศกำลังบังเกิด Oh no! Floor Puncher เพลงนั้นโดนหมดเลยอ่ะ It's the favorite.
คืออะไรเนี่ย กำ กำจัน ชออำจำ กออาดกัน จออำจำ จำกัน คุณเตือนทีคุณจะเลือกอันนี้ or this สองคลิปนี้เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ตอบ ผมจะปล่อยสองคลิปนี้พร้อมกัน ในเวลาวันที่ 30 เดือนนี้ 1 ทุ่มตรง เอาง่ายๆ ปล่อยสองคลิปเลยเนี่ย บาย